Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อันนี้เป็นการทดสอบปอด
ว่าแมสเราแน่นจริง
ว่าปอดแข็งแรงหรือเปล่า
ใส่หน้ากากเป่ายังยาก
ไม่ได้
ไม่ได้
เป็นลม
แปลว่า
ปอดเออ
หน้ากาก มันป้องกันจริงๆ
โอ้ ใช่ละอองฝอยไม่มีออกมาข้างนอกเลย
ใช่ไหม
ไม่เป็นลมนะ
ใช่ไฟไม่กระดิกเลยด้วย
ไฟไม่ขยับเลย
ใช่
อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday ค่ะพี่ยุทธ
ต้องใช้มือนะ
ครับผม
Happy birthday ค่ะ
มากขอบใจมาก
ลองเปิดดูสิคะไม่รู้ใส่ได้หรือ
ได้ส่ง Happy Birthday แต่เช้าเลย
เปล่า ค่ะ
โอ้
ว้าว
นะ
โอ้พี่ยุทธแกะเลย มีเสื้อด้วยไม่รู้ใส่ได้เปล่านะคะ
ได้เดี๋ยวใส่เลย
เสื้อมี2ตัวค่ะ
ไปได้มาจากไหนเนี่ย
ไปซื้อมาค่ะ
นั่นแต่ยังไม่ได้ซื้อง่ายนะเนี่ย
<laughs> นี่พี่ยุทธจะได้เอามาใช้ตอนเช้าค่ะ หาปากกว้างๆไม่ได้ใช่ค่ะ
นี่เหรอ ฮะ สเปรย์เหรอ
ไม่ใช่กระติกน้ำค่ะ
ขอบใจมาก
Happy Birthday นะคะพี่ยุทธมีความสุขมากๆค่ะ
จ้า จ้า
โอ้
ก็ดีเลยนะเนี่ย
ใส่พอดีเลย
นี่โหใส่จัดรายการได้เลย้
โอ
ใช่ไหม เมื่อไม่ขยับเลยเห็นไหม
เพราะว่ามันปรับตรงหูให้พอดีได้
นะ เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เลยไหมคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับได้ไหมไม่หลุดนะ
ค่ะ
ใช่ไหม นะแต่ใส่นี่มันจะเด่นมากเลยนะไปไหน
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็ทักเยอะเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่
บอกใส่แล้วอะไรนะ
ดูสดชื่น
หน้ามันเด้งอ่ะ
<laughs> บอกว่า
เป็นหน้ากากหน้าเด้ง
หล่อคูณสองค่ะ
นะผมไม่ได้หล่อยังคนมันเท่านี้ก็เท่านี้แหละแต่ว่ามันหน้าเด้ง
ผู้ชมบอก
ใช่ไหม มาเป็นเซตเลย
ค่ะ <laughs>
โอเค thank you thank you
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy Birthday นะคะ
ขอบใจมากขอบใจมากจ้าสวัสดีจ้า
Birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.